ถ้ามันไม่ขาวแล้วมันไม่อึมเรามีวิธีไหม
ขาว
มีค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง คือจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมก็ได้แต่เราสามารถเนรมิตให้มันแบบมีขึ้นมาได้
อืม
เช่นแบบอึมนี่ก็อาจจะแบบว่าใส่แบบ ดันทรงมาเพื่อบาง
ดันทรง
เดี๋ยว
คนใส่เสื้อ
เอา
นี้เยอะ
ในสามชั้น
มันจะไม่อึมให้มันรู้ไป
ใช่ เป็นเรื่องจริงแล้วแบบ
เอ
ฮะ
จากไม่มีก็คือมีแบบบุ้ม
ใส่ยกทรง 3ตัว
สามชั้นแล้วเขาก็
อและอันนี้ล่ะอันนี้
สำหรับคนที่แบบไม่ขาวเห็นแบบพริตตี้ยืนอยู่ในงานขาววิงวิงวิงอะไรเงี้ยเจอข้างนอกอาจจะแบบอ้าวทำไมไม่ขาวเหมือนในงานอะไรเงี้ยเขามีตัวช่วยเป็นครีมผิวขาว
ทาทั้งร่างเลย
ทาทั้งตัวแบบหลังเหลิงแขนขา
มัน จะยังไง
มันจะขาวขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวจะทาให้ดูไหมคะ
ทันที
ดีมา
ดีไหมคะอันนี้
พี่ก็ได้
โอเค
นี่
ทาปุ๊บ ค่ะเห็นไหมคะ
เฮ้ยมันขาวงี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ เดี๋
แล้วเราเปรียบเทียบกันสองข้าง
ยวนางหมักเสร็จแล้วนะรากผักชีมาทุบใส่
เฮ้ย มันขาวงี้เลยเหรอ
รากผักชีกับพริกไทยมาทุบใส่นิดนึง
มันบ้าไปแล้ว
ของคุณจะโตขาวดิฉันผิวคล้ำ
คุณลองดูดิคุณลองดูดิไม่
แหมดิฉันผิวคล้ำ
ลองไหมคะ
ของเราไม่ขาวเราแดงเรากำลังไหม้เนี่ย
ของคุณผิวแดงๆขาวๆโอ้โห เนี่ยนะคุณ
หนูทาให้
เตรียมรากผักชีกระเทียมพริกไทยกันนิดนึงนะคะ
วิธีทาก็จะแบบว่าตบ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 
อ๋อมีตบมีตบ
ฮะ
ตบ เป็นไงคะ
เหมือนปะแป้งอะ
โอ้มันขาวงี้เลยเหรอน้องต๊อบ
เฮ้ยมันขาวขึ้นมาเลยอะคุณ
ค่ะ ลองเปรียบเทียบสองข้างเห็นไหมคะ
โอ้โห
แต่นี้เราต้องวิธีการตบเราต้องใช้เวลานิดนึง
มันจะได้ซึม
พอไม่ ขาวอย่างนี้เลยคุณ
นี่ไม่ใช่พี่
ใช
ดูดิ
ขาวกลับ่บ้านเลยนะไม่ได้นะ
ก็เนี่ยค่ะกว่าจะออกงานแต่ละงานก็ต้องเตรียมเวลาที่จะมาพอกผิวกัน
เดี๋ยว อึมเนี่ยใส่3ชั้นแล้วตัวทำขาวก้นน่ะก้นจะต้องให้มันยกกระชับเยอะทำไง
ค่ะ มีกางเกงที่เป็นกางเกงเหมือน support แล้วเสริมก้นสำหรับคนที่แบบไม่มี
เสริม
เดี๋ยว
ก้นนะคะก็จะก้นงอนขึ้นมาทันที
นะ มีอะไรที่จริงบ้างในร่าง
ปลอมหมดอ้าว
<laughs> มีอะไรจริง
ศัลยกรรมม
ศัลยกรรมมีไหมเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ีอยู่แล้วมันของควบคู่กันเพราะว่าผู้หญิงก็อยากสวยคนอยากสวยบางทีแบบเกิดมาเรามีจุดบกพร่องตรงนี้นี่ตรงนี้หน่อยแล้วก็เสริมไป
โถ ถ้ามันทำแล้วไม่อันตรายนะคุณหมอเก่งหรือนะแล้วก็มีความรู้เลยเรื่องพวกนี้แล้วดิฉันคิดว่าทำไปเถอะก่อนที่จะต้องใช้ไสยศาสตร์เหมือนพวกเรา
ค่ะ
ทุกคนไหมทุกคนไหมปัจจุบันนี้ต้องมีนะ
โอ้โหก็ 99% ได้มั้งคะคือถึงอาจจะไม่ศัลยกรรมก็อันนี้นึงอะโบท็อกหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
โดนคือพริตตี้จะต้องถูกถ่ายรูป
ใช
เหมือนดาราเลยนะคือ360องศาคุณต้องสวย
่
ใช่
ทุกองศา
ใช่
วงการนี้ให้อายุ expire สุด
เจ๊จริงๆก็ไม่ถึงกับว่าแบบมีอายุแบบ expire ไงคะ
เริ่มทำอายุเท่าไหร่ได้18 19ได้แล้วนะ
18 19ได้แล้วค่ะ
18 19แล้วไป expire ที่
30กว่าเลยค่ะ
ฮะ
35ได้ไหม
คือได้ยังมีเชื่อไหมคะว่ามีแบบว่า35 36เขาก็ยังทำอยู่
เหรอ
คือเขาดูแลตัวเองดีแล้วก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดเก่งแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกหนูต้องดูแลตัวเองอะไรบ้าง
ทุกอย่างแบบผิวพรรณหน้าตาก็ไม่ให้ห้ามเหี่ยวแล้วก็ ทานยาบำรุงแบบคือโหเข้าต้องทุกอย่าง
ว่านชักมดลูกก็ต้องกินเหรอ
<laughs> ถ้ากินแล้วมันสวยก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากรูปสมบัติแล้วคุณสมบัติของพริตตี้เป็นไงบ้างคุณพี่อยากเข้าวงการนี้มาก
จริงๆ นอกจากแบบว่าบุคลิกดี รูปร่างหน้าตาดีแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องแบบ รู้จักมีมนุษยสัมพันธ์ เพราะเราเป็นแบบพริตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใครเข้ามาก็ต้องแบบว่า พูดคุยกับเขาด้วยแบบไมตรีจิต
ค่ะ
เพราะว่าเราเหมือนแบบเป็นหน้าเป็นตาของแบรนด์ที่เราแบบมาทำงานแล้วต้อง
อืม
อ๋อ
มีความรับผิดชอบ มีความอดทน
อืม
ค่ะ อดทนต่อแบบการดูถูกสายตาเหยียดหยามของผู้หญิงผู้ชายแบบอะไรอย่างเงี้ย
โดนด้วยเหรอ
โดน
คุณสวยกันขนาดนี้คุณยังต้องโดนด้วยเหรอ
โดนโดนค่ะ
ยังไงผู้หญิงเขาจะมองไง
คืออย่าง ผู้หญิงก็จะแบบบางคนเขาก็ดูถูกว่า
มากับแฟน
ใช
มากับ่แฟนแล้วรู้สึกว่าอีนี่สวยกับฉัน
ประมาณนั้น แล้วก็ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงแต่บางทีเขาก็เหมือนแบบมองเราแบบเหยียดเหยียดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สะบัด
เอาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราเป็นแบบอะไรที่แบบน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยส่วนแบบถ้าเป็นแบบผู้ชายก็จะไม่แบบเชิดสะบัดผู้ชายก็จะแบบว่า
สะบัดบ๊อบใส่
อืมเหรอคุยก็ไม่มองหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็มองลวนลาม
มองลวนลามอะไรอย่างงี้ค่ะก็แบบว่า
อ๋อเขามองเขามองลวนลาม
แบบไม่มองหน้าแต่มองที่อื่นอะไรอย่างงี
มองลวนลามด้วยสายตา อะไรอย่างเงี้ย้
ค่ะ
แล้วพวกเราทำใจยังไง
ก็ต้องมีวิธีการรับมือในแบบที่แบบนุ่มนวลค่ะใช่
อืม อืม นี่ไปกินข้าวกับพี่บ๊อบบี้เถอะ
คุณน่ะ
ฉันชอบฉันมองเขาเพลินสบายตา
คุณนี่ติดต่อไว้หลายเจ้าแล้วนะ
เออ
มีใคร say yes หรือยัง
งานพริตตี้เนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
ค่ะ ให้คือจะบอกว่าทุกวันนี้ที่มีทุกอย่างได้ทุกวันนี้ที่เป็นตัวท็อปก็คือมาจากงานนี้ บางคนมองว่าโอ้โหพริตตี้แบบโชว์เนื้อหนังแบบไม่มีเกียรติไม่มีคุณค่าแต่เรามองว่าไม่เลยคือพริตตี้แบบ ตั้งแต่เด็กจนโตเราไม่เคยรู้ว่าการทำงานมันเป็นยังไงเหนื่อยแค่ไหน แล้วคนมันมีกี่รูปแบบ เป็นคนมองโลกในแง่ดีและเชื่อคนง่าย แต่เรามาทำงานนี้เราก็เหมือนแบบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็รู้จักคนแบบเยอะค่ะก็เจอคนแบบหลาย
อือฮึ
หลากหลายเนาะ
รูปแบบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้เราแบบมองคนออกอะไรเงี้ย
อือฮึ
อืม
แล้วก็ทำให้เราแบบ
อืม
ทำงานเก็บเงินอะไรเงี้ยดูแลตัวเองได้ อยากได้อะไรไม่เคยขอเงินคุณพ่อคุณแม่เลย
หนูส่งตัวเองเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบ ที่บ้านแบบใครที่แบบเดือดร้อนอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในเสาหลักของบ้านที่จะช่วยดูแลคนที่บ้านได้
เก่งจัง
อืม
น่าภาคภูมิใจเนอะ
ค่ะ
นี่แล้วที่ซื้อบ้านนี่ซื้อนานยัง
ซื้อได้ประมาณปีกว่าค่ะปี
อือฮึ
นี่เขาเรียกว่าได้จากการงานที่ทำ10
กว่า
ปีได้ประสบการณ์ได้เงิน
อืมได้เรียนรู้
ค่ะ
ซื้อบ้านเงินสด
ผู้คน
ค่ะ
น้องคะน้องกินข้าวกล่องติดตามงานทุกวันเลยเหรอแล้วเก็บทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช้น้ำก็ไปกดกินในงานเหรอ
เพื่อนๆที่สนิทกันจะเรียกว่าอีงกอะค่ะ
อ่ะเขามีฉายา
ว่า
ด้วยความที่เป็นอีงกนี่แหละก็เลยมีบ้านในฝันหลังนี้ไปชมกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าบ้านหลังเล็กๆของสต็อปแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็มีพื้นที่ไม่มากค่ะ ประมาณ90 กว่าตารางวานะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะต๊อบก็จะเน้นการตกแต่งแบบให้ดูเรียบที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้สีโทนอบอุ่นค่ะ จะเป็นสีแบบเทา สีขาว สีดำแอบมีความพิเศษตรงที่ความชอบส่วนตัวนะคะ ชอบแบบแสงไฟพวก LED อะไรเงี้ยทั่วทั้งหลังนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะบางทีแบบเพื่อนๆมาบ้านก็จะมานั่งสังสรรค์กันตรงนี้อะไรเงี้ยก็เปิดไฟ ก่อนจะมาได้บ้านหลังนี้ค่ะก็ดูแบบหลายที่มากคือปกติเราต้องเป็นคนเดินทางบ่อยก็เลยอยากได้ที่ที่ใกล้ทางด่วนไม่ไกลเมืองมากสภาพแวดล้อมราคาที่เราแบบสู้ไหวปกติเลยเวลาอยู่บ้านว่างๆนะคะก็จะชอบดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้ก็แบบนอนฟังเพลงแล้วตอนนี้กิจกรรมอีกหนึ่งอย่างทำครีมขายนะคะเป็นครีมทาผิวอยู่บ้านว่างๆเราก็จะนั่งแพ็คของเขียนชื่อส่งลูกค้าทำครีมแปะติ๊กเกอร์คือทำเองทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้น2นะคะก็ลูกเล่นของตอนชั้น2เนี่ยตรงกำแพงทางขึ้นบันไดก็จะตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ที่แบบมีลายแต่ก็ไม่อยากให้มันเยอะมากเพราะกลัวว่าจะดูแบบ รกเกินไปอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนชั้น2สำหรับพื้นที่เวลาตอนแบบนั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เราก็ทำเป็น built-in ขึ้นมาให้เหมาะสำหรับแบบการใช้สอยว่าสามารถเก็บได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นหิ้งพระค่ะที่แบบ ตั้งใจทำ built-in ขึ้นมาเพราะว่าคุณอาเป็นคนชอบไหว้พระแล้วก็สวดมนต์เพราะฉะนั้นที่บ้านจะต้องมีจุดนี้แล้วก็จะมีเป็นรูปของคุณย่าเพราะว่าคุณย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นห้องนอนของสต็อปนะคะก็เป็นห้องนอนเล็กๆที่เราแบบใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในห้องนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันมีความสุขแล้วก็อบอุ่นเวลาทำงานมาเหนื่อยๆก็อยากจะแบบกลับมานอนที่ห้องนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet นะคะ ที่แบบเราก็จะ มีเสื้อผ้าส่วนตรงนี้นะคะ นี่ ใต้เตียงหัวเตียงแล้วก็ตรงนี้ค่ะเราก็จะมีไฟ <laughs> ก็ถือว่าภูมิใจมากมันเป็นน้ำพักน้ำแรงที่เราแบบทำงานเก็บเงินมาแล้วก็คุณอาก็ช่วยคุณพ่อก็ช่วยมันเหมือนแบบคือทุกคนรวมใจมาที่บ้านหลังนี้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต๊อบก็ไม่ได้คิดว่าบ้านหลังนี้เป็นของต๊อบคนเดียวคือเป็นของแบบครอบครัวเราทุกคนใครอยากจะมาอยู่อีกหน่อยแบบหลานเข้ามาเรียนในกรุงเทพก็เข้ามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบคิดว่ามันเป็นของเราคนเดียว
โอ้เก่งจังเก่งนะชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจนะ
ค่ะ
พ่อแม่ว่าไงมั่งอะ
อ๋อพ่อเขาก็ดีใจ
ชื่นใจเนาะ
ค่ะเขาก็เหมือนว่าเขาก็คงชื่นใจแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออลูกผมลูกผม
แต่ นางดังแล้วนางจะเลิก
ทำไมอ่ะ
คือ
มัน expire แล้วเหรอ
ไม่ใช่เอกปายค่ะคือตอนแบบ เหมือนทำด้านนี้มันมานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากก้าวไปอีกขั้นหนึ่งคือ
อืม
เลิกไม่ใช่เลิกทำงานนะคะเดี๋ยวแบบทุกคนจะไม่จ้างงานอะไรเงี้ยเลิกทำพริตตี้แต่ว่าในด้านของแบบว่า
อืม
งานอย่างอื่นเป็นพิธีกรหรือเป็น MC อะไรเงี้ยค่ะถ่าย
อืม
แบบอะไรเงี้ยเราก็ยังทำอยู่แต่แค่อยากทำงานที่ ได้ใช้ เหมือนความสามารถไม่ใช่ยืนเฉยๆ
หนูไม่ไปเล่นละครนะลูก
หนูก็เคยเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็มีเคยเล่นบ้างก็เลยคิดว่าเนี่ยอาชีพเนี้ยทำให้เราแบบได้งานนู้นงานนี้ที่เราแบบเหมือนแบบไม่เคยคิดฝันว่าเราจะได้ทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้หนูทำอะไรมั่ง
ก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเองค่ะ
บริษัทอะไร
เป็นบริษัทโมเดลลิ่งแล้วก็
โอ้โห
organize ก็คือเอาความรู้เอาประสบการณ์จากที่เราทำงานด้านนี้มาเป็น10 ปีแล้วเราก็ผันตัวเองมาเป็นคนจัดหาเป็นเจ้าของบริษัทเปิดบริษัทอะไร
อืม
นี่ทำนานหรือยังคะ
เงี้ยค่ะ ทำมาประมาณปีกว่าเกือบ2 ปีค่ะ
มันเป็นไง work ไหม มันได้เงินเท่าพริตตี้ที่หนูหาไหม
มันก็ ไม่เลยคือ เงินน้อยไปแบบเกินกว่าครึ่งอะค่ะครึ่งของครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วทำไมอ่ะ
แต่ว่าก็ที่ตัดสินใจทำเพราะว่า ทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้นอย่างตอนต้องทำพริตตี้ใหม่ๆตอนนั้นคิดว่าเราก็ยังได้แค่1,500เราก็แบบค่อยๆกระเถิบไปแต่ถ้าเราไม่ลองเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันก็จะแบบไม่ได้เริ่มสักทีเราก็ต้องยอมเหนื่อยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มต้น อืม แล้ว plan อนาคตไว้ว่ายังไงมั่งคะ
แผนอนาคตก็อยากทำขยายด้านนี้ไป
อืม
ทำให้ดีที่สุด เหมือนจัดงาน organize อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากเปิดธุรกิจอื่นๆอย่างตอนนี้ตอก็มาทำเป็น พวกครีมทาผิวของตัวเองคือเป็นคนชอบแบบขายของแล้วทำอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็อยากจะมีธุรกิจสปาหรือนวดอะไรเงี้ยก็วางแผนในอนาคตข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เห็นพริตตี้รุ่นน้องและทุกครั้งที่เราได้ทำงานร่วมกับเขาได้มีการบอกหรือการสอนเขาไหมหรืออยากจะบอกพริตตี้รุ่นน้องๆคนอื่นๆที่อาจจะไม่เคยร่วมงานกับเราก็ได้ว่าจริงๆเนี่ยเราควรจะทำยังไงกับอาชีพนี้
ค่ะ ก็เคยค่ะก็เคยสอนบอกน้องๆที่เข้ามาใหม่ๆตลอดถ้าก็แบบสนิทสนิทกันเราสามารถพูดได้นะก็บอกว่า เข้ามาทำในอาชีพนี้แล้วก็อยากจะให้เกียรติกับอาชีพที่เราทำอย่าแบบคิดว่าอาชีพเนี้ยเป็นแบบเต้าไต่แบบหรือแบบ เอ้ยอะไรนะไต่เต้าอะไรเงี้ย
นั่นแหละถูกแล้วลูกเพื่อ
อืมอืมถูกแล้ว
อ๋อ
ที่จะดันตัว
เพื่อ
เต้า
เอง
จะดันตัวเองไปแล้วก็ไปทำอะไรที่มันแบบไม่ดีเพราะว่าแบบมักง่ายหวังว่าอยากจะได้เงินมาง่ายๆแล้วเป็นเงิน
ไต่
อืม
ก้อนแล้วแบบรักสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
บางคนแบบพอดังแล้วมีชื่อเสียงก็เริ่มไม่มีความรับผิดชอบ
อืม
อืม
รับงานแล้วก็ไม่ทำไม่นู่นไม่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ดีคือจะบอกว่าผู้หญิงสวยอ่ะใครๆก็สวยได้ทุกวันนี้ผู้หญิงสวยเยอะแต่ถ้าคุณแบบไม่เคารพในอาชีพไม่มี
เลอะเทอะ วินัย
วินัยไม่มีความรับผิดชอบก็ไม่มีใครจ้างหรอก เขาจ้างคุณครั้งเดียวเขาก็เลิกจ้างแล้วเขาก็ไปจ้างคนสวยคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดีค่ะมันทำให้เราได้เห็นแล้วก็เรียนรู้อีกอาชีพหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีคุณค่า แล้วก็ต้องมีเกียรติด้วย เพราะว่าด้วยตัวของเขาเองนี่แหละ เขาทำให้อาชีพนี้มันมีเกียรติสำหรับเขา แล้วก็เป็นอาชีพที่สามารถสร้างความมั่นคงให้กับทั้งตัวเอง แล้วก็ครอบครัวของตัวเองด้วย วันนี้ต้องขอบคุณน้องสต๊อปค่ะณัฐฐาสิริรำไพวงศ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มีแต่คนโชคดีโชคดีโชคดีมาทั้งรายการเลยนะคะช่วงหน้าจะเป็นโชคดีของเราสองคนจะเป็นอะไรนั้นติดตามกันค่ะ
อือฮึ